สวัสดีค่ะ สิมาแต่งลูกอินทผลัมค่ะพี่น้อง คัดออกเนาะ คัด อ่า หมู่ที่ผสมบ่ติดเนาะ เม็ดเดียวมันสิแตกออกมาเป็นสองง่าม คัดออกค่ะ แล้วก็ การแต่งผลอินทผลัมนี่ก็ต้องให้ลูกมันหมุนได้เด้อค่ะ บ่แม่นว่าสิดึงลูกนี้ออกแล้วก็กระชากหรือดึง มันก็สิเป็นเส้นไปนำ อ่า ทำให้เสียหายค่ะ เนาะ ต้องให้ลูกมันหมุนได้ค่ะพี่น้อง หมู่นี้แต่งไปแน่แล้วค่ะ ลูกมันหมุนได้ อันสำหรับ สำหรับหมู่ที่หมุนบ่ได้ก็คือเราก็บ่ทันได้เข้าไปแต่งล่ะค่ะ นี่ จั่งนี้ นี่ค่ะ ดกบ่พี่น้อง มันจำเป็นต้อง อ่า นำออกเด้อค่ะ มันจำเป็นต้องนำออกเนาะ เพราะว่ามันแหง่มันซิงกันเกินไป แหง่หลาย แออัดหลายจั่งซี้ มันก็เฮ็ดให้ลูกมันบ่ใหญ่บ่โต เฮ็ดให้ลูกน้อย เฮ็ดให้ผลน้อยพี่น้อง เนี่ยค่ะ มันแน่นเอียดเลยล่ะบัดเถาะอะ นี่จั่งจั่งจั่งลูกนี่เด้อค่ะ ที่ว่า ที่ว่าผสมบ่ติดเนี่ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะ ใส่ละ ใส่ละ นี่นี่สิมันเป็นงามนี่ค่ะ นี่นี่นี่เนาะ หน่วยเดียวเม็ดเดียวนี่ นี่ ข้างบนก็มีอีกค่ะ นี่ล่ะ ที่มันเป็นงามนี่ล่ะค่ะ ที่ผสมบ่ติดค่ะ เราต้อง ก่อนเราสิแต่งลูก เราก็ต้องเก็บ เม็ดที่หมู่ผสมบ่ติดออกไปซะก่อน จั่งค่อยมาเช็กเช็กแต่ง อ่า หมู่ที่ว่ามันผสมติดแล้ว จั่งใดจั่งใดอินทผลัมก็ต้องคัดออกค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นหน่วยสิบ่ใหญ่เนาะนี่ ตัวนี้บ่ทันได้คัดค่ะ เพราะว่า อ่า เราหมุนบ่ทันได้เนาะ สำหรับหมู่ใหญ่แล้วที่หมุนได้ค่ะ นี่หมู่นี้ค่ะ นี่คือฉันแต่งแล้วค่ะพี่น้อง นี่แต่งแล้วนี่ เป็นเส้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 นนี่ แต่งเม็ดแล้วค่ะ แต่งแล้วนี่ก็ให้เหลืออยู่ประมาณยี่สิบ ยี่ ยี่สิบกว่าหน่วยซะก่อนเนาะ เพราะว่าเราสิได้แต่งอีกรอบหนึ่ง สิไปจำกัดที่ว่าบางคนเพิ่นก็บอกว่า อ่า เส้นหนึ่งนี่ให้เหลือแค่สิบห้าหน่วย มันสิเหลือจั่งซั้นเลยบ่ได้ค่ะ นี่แต่งแล้วค่ะ มันสิเหลือจั่งซั้นเลยบ่ได้ เพราะว่า อินทผลัมมันสิมีร่วงมีโลนอยู่เผื่อ เราเผื่อไว้ก่อนเนาะค่ะ เผื่อไว้ก่อน เราก็สิได้แต่งอีกรอบหนึ่ง แต่งรอบเดียวนี่สิบ่แล้วเดะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ต้นนี้เนาะ ย้อนแสงไปจักหน่อย นี่ล่ะค่ะต้นนี้ ออกก่อนหมู่ค่ะพี่น้อง อ่า นับแล้วมีแค่สิบจั่นค่ะ เพราะว่านี่เป็นปีที่สามของเขาเนาะ อินทผลัมปีที่สามค่ะ เก็บผลผลิตนี่ปีที่สาม ปี ปีที่หนึ่งนั่นบ่ทันได้เก็บผลผลิตอิหยังดอกค่ะ เอาไว้กิน ปีที่สองจั่งได้เก็บผลผลิตส่งเข้า อ่า บริษัทนำเพิ่นเนาะ นี่ปีที่สามค่ะพี่น้อง อันเก็บออกนี่เป็นจั่งใด นี่ค่ะ ถิ่มเดะนี่ ส่วนถิ่มจ้ะ มีเทิงเสียน่ะน้อยกว่า อ่า น้อยกว่าบ่เสียเดะค่ะ เสียน้อยกว่าบ่เสีย นี่ล่ะ คัดถิ่มเด้อค่ะนี่ ดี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 นี่ล่ะพี่น้อง เต็มต้นอ้อมต้นเลยค่ะ นี่คือการคัดถิ่มเนาะของอินทผลัมค่ะ สำหรับช่วงนี้ค่ะ อ่า จบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ